เก้าสิบ ครั้งที่ใช้เบ็ดไม้ตกที่บริเวณหลุมสีฟ้านะทุกคนกำไรสุทธิลบค่าเบ็ดเรียบร้อยแล้วคือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท อื้อหือมันได้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะผมเบ็ดไม้สามารถตกปลาไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้นะผมจะให้ดูคลิปนี้แล้วกันอ่ะเป็นปลาออ อ้าวแล้วก็ผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้เวฟ น้ะผมในเกม Play Together เสียงหลงซะเหลือเกิน โอเคนะผมวันนี้เรามาเปิดคลิปกันบริเวณที่เป็นว่าหลุมดำนะผมอ่าเป็นหลุมสีฟ้าหรือหลุมดำนั่นเองนะผมถามว่าเราจะมาเปิดคลิปแถวนี้ทำไมเอ้ยนะครับผมวันนี้จะมาทำคลิปที่ว่าสุดแสนจะมีประโยชน์มากๆเลยนะผมก็คือ การรีวิวเบ็ดพระเจ้านั่นเองครับผมแม่บางคนอาจจะถามเฮ้ยมันมีเบ็ดพระเจ้าด้วยเหรอพี่โอ้ยผมเลยไม่อยากจะบอกเลยนะผมว่าเกมนี้จริงๆแล้วอ่ะมันมีเบ็ดพระเจ้านะผมเป็นเบ็ดที่ถูกมากๆและก็เป็นเบ็ดที่แบบว่าเทพที่สุดในเกมแล้วอะไรอย่างเงี้ย พูดเกินไปเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าเลยครับผมเบ็ดพระเจ้าอันนี้นะผมสามารถไปซื้อที่คนขายปลาได้เลยนะผมไม่ใช่คนขายปลาคนขายเบ็ดเอ้ยนักตกปลาเออเบ็ดอันนี้นะผมสามารถมาซื้อได้ที่นักตกปลาได้เลยนะผมกดเข้าไปเจ๊บเจ๊บเจ๊บขอซื้อเบ็ดหน่อยอ่า ไม่ใช่คันเบ็ดระยิบระยับอันนี้นะผมคันเบ็ดพระเจ้าก็คือนี่ครับผมคันเบ็ดกิ่งไม้ทุกคน What? ความทนทาน สิบห้า นะผมราคา สี่ร้อยห้าสิบ ดาวเท่านั้นบอกเลยว่าแม่มันดีมากๆเลยผมเดี๋ยวมาดีเดี๋ยวมันดียังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะผมบอกเลยว่าผมเก็บสถิติมาเรียบร้อยแล้วเอออย่างแรกเลยที่จะต้องรู้นะผมก็คือคุณสมบัติของเบ็ดพระเจ้าอันนี้นะผมแหมไม่เรียกเบ็ดพระเจ้าแล้วกันเรียกเบ็ดไม้แล้วกันนะครับผมอ่ะคันเบ็ดกิ่งไม้นะผมคุณสมบัติก็คืออ่าไม่มีความสามารถพิเศษนะครับผม เดี๋ยวนะไม่มีความสามารถพิเศษเลยเหรอ ช่างมันก็บอกเอาเป็นว่าความคงทน สิบห้า นะผมหมายความว่าตกปลาได้ สิบห้า ครั้งก็ต้องซ่อมแล้วนะครับผมอ่า ลักษณะคันเบ็ดก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเป็นกิ่งไม้ธรรมดาธรรมดาประมาณนี้ผมถ้าเกิดว่าตกลงน้ำไปก็จะเป็นประมาณนี้ผมนี่บริเวณกิ่งเออบริเวณเบ็ดก็จะเป็นกิ่งไม้เห็นป่ะบริเวณเออที่อยู่ในน้ำก็จะเป็นเหมือนเออลูกโอ๊กใช่ไหมอ่ะซูมซูมดูสิน่าจะเป็นเหมือนลูกโอ๊กนะผมที่ที่เป็นเอออยู่ในน้ำเออที่ที่เป็นที่เราหย่อนลงไปนั่นแหละเออได้เป็นลูกโอ๊กนะครับผมอ่าลักษณะของมันก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคันเบ็ดกิ่งไม้อันนี้นะผมก็ให้ดูลักษณะมันก่อนนะครับผมอ่า ต่อไปนะผมจะพาไปดูส่วนของสถิติการใช้เบ็ดไม้ตกนะผมว่ามันเป็นเบ็ดพระเจ้าจริงไหมแล้วมันว่าตกปลาใหญ่ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้เบ็ดไม้ตกอ่ะมันจะรวยมากน้อยแค่ไหนนะผมเดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะผมผมเก็บสถิติมาบอกเลยว่าเยอะมากๆบอกว่าบอกเลยว่าทัวร์พอสมควรนะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยอ่านี่ก็คือสถิติที่ผมได้ทำการคำนวณแล้วก็เก็บมานะผมบอกเลยว่าคันเบ็ดกิ่งไม้นะผมสามารถตกได้ทั้งหมดสิบห้าครั้งใช่ไหมทุกคนอ่ามองเป็นสีสีนะผมอันนี้รอบแรกนะผมอันนี้คือรอบแรกนะสิบห้าครั้งรอบแรกแล้วก็ซ่อมนะผมอ่าอันนี้อีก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 รอบหนึ่งนะผมก็คืออีกอีกชุดหนึ่งก็คือสิบห้าครั้งรอบที่สองก็ซ่อมนะผมแล้วก็อันนี้นะครับผมสิบห้าครั้งรอบที่สามแล้วก็ซ่อมนะผมอาจจะแบ่งให้ดูทีละสามแล้วกันนะผมผมตกมาทั้งหมดหกรอบนะผมอ่ะมาดูสถิติกันนะครับผมอ่ะวิธีดูนะผมครั้งที่หนึ่งได้ปลาราคาแปดสิบสองบาทครั้งที่สองได้ปลาราคายี่สิบเอ็ดบาทนะครับผมอ่ะแล้วตัวไหนที่ได้มงก็จะเขียนเอาไว้ตัวไหนที่เป็นศูนย์ก็คือขาดตัวไหนที่ได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยแพงๆเห็นปะหกร้อยแปดสิบห้าอย่างเงี้ยแพงๆอ่ะก็จะเขียนเอาไว้แบบว่าได้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เลยนะทุกคนเออมันได้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะผมเบ็ดไม้สามารถตกปลาไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้นะผมจะให้ดูคลิปนี้แล้วกันอ่ะเป็นปลา R นะครับผมเป็นปลา R นะครับผม <laughs> ไปดูดีกว่า อ่าก็จะเห็นว่าเบ็ดไม้มันตกใส่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้ทุกคนแบบว่าปลาตัวมันเริ่มเทิ่มเลยนะผมบอกเลยแหมไม่คิดไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะตกได้นะว่ามันจะขาดแล้วนะผมอ่ะก็ว่าไปนะผมก็ตกไปทั้งหมดสิบห้าครั้งนะผมรวมราคาปลาทั้งหมดสิบห้าครั้งนี้นะผมรอบที่หนึ่งนะผมได้มาที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า บาทนะผมราคาเบ็ดในการราคาซ่อมของของเบ็ดกิ่งไม้ก็คือหนึ่งร้อยบาทนะผมเพราะฉะนั้นเอา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ลบหนึ่งร้อย กำไรสุทธิของรอบแรกนะผมย้ำกำไรสุทธิของรอบแรกก็คือ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า บาทกำไรเป็นพันเลยทุกคนเพราะว่าปลาไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เราได้มาถึงสองตัวในรอบแรกนะผมอ่ะไปดูในรอบที่สองก็คือช่องสีเหลืองนะผมตกไปทั้งหมดสิบห้าครั้งนะผมมีขาดหนึ่งได้มงสองนะผมอ่าแล้วก็มาดูกำไรทั้งหมดนะผมที่ยังไม่ได้หักลบเบ็ดก็คือสามร้อยเก้าสิบทุกคนและพอลบเบ็ดหนึ่งร้อยปุ๊บเหลือสองร้อยเก้าสิบนะผมสำหรับรอบที่สองอันนี้เราไม่ได้ปลาใหญ่เท่าไหร่เราก็เลยได้เราก็เลยได้กำไรน้อยแต่ก็ได้กำไรนะเออได้น้อยแต่ได้นะอ่ารอบที่สามสีเขียวนะผมตกไปสิบห้าครั้งนะผมทำการซ่อมไปเออหนึ่งร้อยบาทนะผมกำไรที่ขายได้ก่อนซ่อมเป็นสองร้อยหกสิบเจ็ดพอลบค่าซ่อมไปแล้วเหลือหนึ่งร้ ร้อยหกสิบเจ็ด บาทที่เป็นกำไรสุทธิเออรอบที่สี่นะผมตกไปอีกสิบห้าครั้งนะผมได้มงมาสี่ตัวได้ประตูมาอันหนึ่งนะผมรอบที่สี่นะผมกำไรที่ยังไม่ได้หักลบเบ็ดได้ไปสามร้อยสี่สิบบาทลบค่าซ่อมเบ็ดหนึ่งร้อยบาทเหลือกำไรสุทธิที่สองร้อยสี่สิบบาทแม่จัดว่าแจ่มนะครับเนี่ยรอบที่ห้านะผมตกไปสิบห้าครั้งเหมือนเดิมเลยนะผมอ่ะกำไรนะผมสี่ร้อยสามสิบสี่บาทลบค่าซ่อมเบ็ดหนึ่งร้อยบาทเป็นกำไรสุทธิที่สามร้อยสามสิบสี่บาทนะครับผมรอบที่หกนะผมอ่ะสิบห้าครั้งเหมือนเดิมนะครับผมขายปลาได้ทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทลบค่าซ่อมเบ็ดหนึ่งร้อยเหลือกำไรสุทธิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะครับผมอ่าทั้งหมดนี้นะผมผมตกไปทั้งหมดหกรอบนะผมหกชุดนะผมเท่ากับว่าสิบห้าคูณหกเท่ากับว่าเก้าสิบครั้งนะผมผมทำการเออใช้เบ็ดไม้เนี่ยตกทั้งหมดเก้าสิบครั้งนะผมอ้อหรือบอกนะผมอันนี้เป็นการตกปลาบริเวณเออหลุมสีฟ้าอย่างเดียวเลยนะผมเก้าสิบครั้งอันนี้ตกที่บริเวณหลุมสีฟ้าอย่างเดียวเลยนะครับผมอ่าก็สำหรับเก้าสิบครั้งนี้เราได้อะไรบ้างนะผมก็มาดูกันนะผมทางขวานะผมจะเห็นได้ว่าผมสรุปมาแล้วนะผมอ่ะเราได้มงทั้งหมดแปดตัวนะผมแล้วก็เบ็ดขาดทั้งหมดเก้าครั้งนะผมแล้วก็รวมปลา เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะผมสองตัวนะผมแล้วก็ขายปลาทั้งหมดนะผมได้ สามพันเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะผมแล้วก็ลบค่าซ่อมเบ็ดแล้วนะผมเอาที่แบบว่าลบค่าซ่อมเบ็ดเลยก็คือกำไรสุทธิของเรานะผมกำไรนะผมมันอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาททุกคนอันนี้คือ เก้าสิบ ครั้งที่ใช้เบ็ดไม้ตกที่บริเวณหลุมสีฟ้านะทุกคนกำไรสุทธิลบค่าเบ็ดเรียบร้อยแล้วคือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท อื้อหือบอกเลยว่าเยอะนะ สองพัน ที่ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับผมอ่าก็เป็นข้อสรุปได้นะผมว่าใช้เบ็ดไม้สามารถตกปลาไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้แล้วก็เบ็ดขาดก็ไม่ได้เยอะแยะขนาดนั้นนะครับผมมงส่วนการได้มงก็อาจจะน้อยหน่อยอะนะเออแล้วก็กำไรถามว่าได้มากไหมอืมเก้าสิบครั้งได้ สองพัน เหรอเออก็พอได้อยู่นะผมมันก็พอกำไรก็จัดว่าได้อยู่นะครับผมสำหรับเบ็ดไม้นะครับผมอ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะผมว่าคุณดวงดีหรือดวงไม่ดีนะผมอย่างผมได้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล มาสองตัวแล้วก็ได้มงมาแปดนะผมขาดแค่เก้านะผมถ้าเกิดว่าดวงคุณดีคุณอาจจะได้มากกว่านี้หรือถ้าดวงคุณไม่ดีคุณอาจจะได้กำไรน้อยกว่านี้นะครับผมอ่าแต่มันก็เออมันก็ได้แหละนะผมคิดว่ามันก็ได้แหละแต่ว่าได้มากได้น้อยอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับผมอ่าโอเคผมก็อย่าลืมนะผมสถิติที่ผมเก็บมาทั้งหมดเก้าสิบครั้งของเบ็ดไม้อันนี้นะผมตกที่บริเวณหลุมสีฟ้าตรงนี้เลยนะครับผมอ่าก็เป็นข้อสรุปได้นะผมว่าเบ็ดไม้หรือเบ็ดพระเจ้าอันนี้เนี่ยผมสามารถตกปลาหาตังก็พอจะกำไรได้อยู่นะครับผมก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับผมอ่ สำหรับใครนะผมที่อยากให้ผมรีวิวเบ็ดอื่นๆอีกนะผมก็อย่าลืมนะผมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมตอนนี้นะผมเพิ่งรีวิวไปแค่สองเบ็ดเท่านั้นเออก็คือเบ็ดนี้ <laughs> เบ็ดคันเบ็ดกิ่งไม้อันนี้นะผมแล้วก็คันเบ็ดเวทมนต์นะผมใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปคันเบ็ดเวทมนต์นะผมเคยทำสถิติเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะผมก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่อยากให้ให้รีวิวเบ็ดอื่นเนาะก็คอมเมนต์ไว้บอกได้เลยนะผมผมก็จะมาทำสถิติแบบนี้อีกนะผมเพื่อความชัดเจนแน่นอนนะผมว่ามันกำไรมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็อย่าลืมแชร์ไปต่อบอกต่อเพื่อนๆได้เลยนะผมหรืออยากจะพูดคุยกับผมก็คอมเมนต์ไว้แบบว่าพูดคุยกันได้เสมอนะครับผมเอ้ยเราเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ see you.